ซึ่งนี่ก็คือ ห้า มหากาพย์ผิวขาวของเรากันนะคะ ที่ช่วยดูแลผิวให้กระจ่างใส ผิวขาวสม่ำเสมอ ผิวสุขภาพดีไปพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ถุงแป้ง ดอท อะไร สามสิบเก้า คลิปนี้นะคะทุกคนถุงแป้งจะมาพูดถึง ห้า มหากาพย์ตัวที่ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสเรียบเนียนและก็ผิวสม่ำเสมอค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าถุงแป้งเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูแลผิวกายเนี่ยดีมากๆนะคะ ทั้งผิวหน้าทั้งผิวกายเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลหนักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบซื้อโลชั่นอะไรที่มันบำรุงผิวให้ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะถุงแป้งนำห้าตัวนี้มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ดูว่าทำยังไงผิวเราถึงจะเนียนใสไม่มีแบบว่าไม่มีริ้วรอยหรือไม่มีจุดด่างดำแล้วก็กระจ่างใสแบบเป็นธรรมชาติดูมีออร่าค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้ก็ยกมาแค่นี้นะคะ แค่ห้าตัวที่ใช้เป็นประจำอีกอย่างนะคะบอกเลยนะคะว่าไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งนั้น เพราะว่าเราซื้อเองใช้เองค่ะ เพื่อต้องการผิวสว่างกระจ่างใสนะคะ วันนี้ของเรา และก็เลยอยากจะมาบอกต่อแล้วก็แนะนำแชร์เทคนิควิธีการดูแลผิวในแต่ละวันของถุงแป้งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกเนี่ยถุงแป้งจะใช้เริ่มต้นของการที่ก่อนอาบน้ำค่ะ ก่อนอาบน้ำนะคะทุกคนขอเวลาสักประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ก่อนอาบน้ำนะคะถุงแป้งจะใช้มะขามพะเยาค่ะ เป็นมะขามขัดผิวนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของกระจ่างใส ราคานี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยสามารถซื้อตามได้ เพราะมันเป็นราคาหลักสิบ แต่คุณภาพคือหลักร้อย นี่คือใช้มาหลายกระปุกแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า มันเห็นผลจริงๆ แล้วมันก็ปลอดภัย นะคะ ทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสจริงๆนะคะ เนื้อมะขามเขาเนี่ยก็จะมีความแบบ เป็นอย่างนี้สีดำๆ แบบเนื้อไม่หยาบนะคะ เนื้อไม่หยาบไม่หนา คือไม่บาดผิวแน่นอน กลิ่นของเขาก็จะมีความเป็นแบบ เป็นมะขามอะค่ะ ซึ่งมันดีมากๆ ครีมมะขามขัดผิวนี้นะคะ จะเป็น ตัวช่วยขั้นดีที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยผลัดเซลล์ผิวให้ออกนะคะ แน่นอนว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมีการผลัดเซลล์ผิวอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีตัวช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวที่ทำให้แบบว่า ผิวกระจ่างใสได้เร็วขึ้นนะคะ ผลัดเซลล์ผิวเก่าเพื่อเผยเซลล์ผิวใหม่ และถุงแป้งนะคะใช้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ ย้ำว่าทุกสัปดาห์ค่ะ ตัวนี้นะคะในบอกต่อในราคาที่ซื้อมาเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นน่ะ สามสิบห้า บาทกระปุกเท่านี้ใช้ได้นานมาก อึ้งปะ โอเคนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของการที่ก่อนที่จะอาบน้ำค่ะทุกคนนะคะ ตัวที่สองนั่นก็คือ Baby Oil ค่ะ Baby Oil ของ Baby Mine ซึ่งตัวนี้คือทุกคนสามารถใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ หลังจากที่เราขัดผิวด้วยมะขามเสร็จแล้วใช่ไหมสครับหรือมะขามอะไรก็ได้ค่ะ ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำเสร็จหลังจากที่ตัวหมาดๆเนี่ยให้ทา Baby Oil นะคะ วันนี้ถุงแป้งไม่ได้เอามาด้วย แต่ว่าทุกคนสามารถซื้อ Baby Oil ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ก็เอาไปชโลมผิวทาทั้งตัวเลยนะคะ บริเวณที่ขัดผิวของเรานะคะ แค่นี้เลยหลังขั้นตอนการที่เราขัดผิวเสร็จเราก็ปลอบประโลมผิวด้วย Baby Oil ต่อนะคะ ตัวที่สามค่ะ ตัวถัดไปนะคะ นั่นก็คือตัวที่สามค่ะ เราจะทาหลังจากที่เราทา Baby Oil เสร็จแล้ว นั่นก็คือเป็นโลชั่นค่ะ โลชั่นวัสลีนนะคะ ถุงแป้งจะมีสองสูตรก็คือมีสูตรกลางวันแล้วก็สูตรกลางคืน ซึ่งสูตรกลางคืนน่ะจะเป็นสูตรของสีน้ำเงิน แต่ว่าวันนี้ถุงแป้งไม่ได้พกมาเพราะว่าถุงแป้งมาเที่ยวแล้วมันหนักกระเป๋าเนาะ ถุงแป้งก็เลยพกมาแค่สูตรกลางวันนะคะ จริงๆเนี่ยกลางวันก็ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะ วัสลีนสูตรนี้คือ ชอบวัสลีนตรงนึงคือมัน มันซึมผิวง่ายมากแล้วมันมันไม่ทำให้ผิวเหนียวเหนอะหนะนะคะ จริงๆอ่ะจะสามารถใช้วัสลีนตระกูลไหนก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่า คุณผู้ชมเนี่ยอยากได้แบบให้ผิวเราออกมาเป็นมูดไหนนะคะ อันนี้มันจะช่วยในเน้นของเรื่องความแบบกระจ่างใสนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของความชุ่มชื้น ลดเลือนจุดด่างดำ อันนี้คือมันมีหมดเลยนะ ทุกคนสามารถเลือกตามสูตรตามสภาพผิวของทุกคนได้เลยนะคะ และนี่ก็คือตัวที่สาม หลังจากทาโลชั่น oil เสร็จนะคะ เราจะตามด้วยโลชั่นของวัสลีนค่ะ และตัวถัดมานะคะก็คือตัวที่สี่ค่ะ ตัวนี้คืออยากจะนำเสนอทุกคนมากๆนะคะ ก็คือ เจ เค Lab นะคะ เป็นบอดี้ครีมนะคะ ที่มีส่วนผสมของ Moisturizer และ Brightening นะคะ มีส่วนผสมของ เอ เอช เอ บวกกับ Arbutin นะคะ ซึ่งในตัวนี้เนี่ย คือผิวร่างกายของเราเนี่ย ผิวกายผิวหน้าเนี่ย ทุกคนต้องการ เอ เอช เอ เพื่อบำรุงผิวแล้วนะคะ ถุงแป้งได้ตัวนี้มาเพราะว่าไปดูรีวิวมาจากท่านหนึ่งเนาะ ในแอปพลิเคชันหนึ่งก็เลยโอ้ลองโอเคลองซื้อมาตามดูนะคะ ราคาไม่ถึง สองร้อย บาททุกคนกระปุกใหญ่อยู่นะ ประมาณ สองร้อย กรัม ซึ่ง ลักษณะเนื้อครีมเขาอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะแน่น เหนอะนิดนึง คือถ้าถ้าทาเสร็จอะทาหลังจากทาโลชั่นวัสลีนเสร็จอะ คือต้องต้องตากพัดลมหรือว่าเปิดแอร์แรงๆ เพื่อที่จะให้ เนื้อครีมเนี่ยมันซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่มีสปอนเซอร์เหมือนกัน คือเราก็ซื้อเองใช้เองนะคะ และนี่ก็คือตัวที่สี่ของเราค่ะ และตัวสุดท้ายขั้นตอนของการดูแลผิวซึ่งขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือครีมกันแดดค่ะ ครีมกันแดดนะคะคือสำคัญมากทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย แน่นอนว่าถ้าวันไหนเนี่ยเร่งรีบอะอย่างน้อยสิ่งที่จะไม่ลืมทาเลยก็คือครีมกันแดดจะต้องทาเป็นประจำทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเจอแดดน้อยหรือแบบแดดมากไม่เจอแดดเลย ยังไงก็ต้องทาครีมกันแดดนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถุงแป้งใช้ของซิต้า เอาจริงๆถุงแป้งก็ลองมาหลายแบรนด์แล้วนะจนแต่รู้สึกว่ามัน มันเหนียวเหนอะหนะมันซึมยากอะแต่ตัวซิต้าของเขานะคะก็รู้สึกว่าทาไปแล้วก็จะมีความแบบเย็นอ่ะมันจะมีสูตรเย็นแล้วก็มีสูตรน้ำหอมนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมเหมือนกัน ทาไปแล้วซึมง่ายแล้วก็ทาง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะก็เลยเลือกที่จะใช้ตัวซิต้าต่อไปนะคะ โอเคค่ะ และนี่คือทั้งหมดนะคะที่อยากจะมาแนะนำ ห้า มหากาพย์ผิวขาวที่ถุงแป้งใช้ในการดูแลตัวเองอย่างแบบสม่ำเสมอ ต้องบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะคะ ไม่ได้ใช้แล้วขาวเลย มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลนะคะ บางตัวเขาไม่ได้ใส่สารเคมีมา เราจะเน้นในการบำรุง เราจะมีผิวสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ มีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ แต่ว่าถุงแป้งเนี่ยไม่ได้เอา baby oil มาเนาะ และก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับ ห้า มหากาพย์ผิวขาวฉบับถุงแป้งนะคะสำหรับใครที่ซื้อตามก็สามารถหาซื้อได้ง่ายมากๆค่ะ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของถุงแป้งด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามว่าคลิปหน้าถุงแป้งจะพาไปเที่ยวที่ไหน รีวิวรถรุ่นอะไรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับถุงแป้งด้วยนะคะ เพื่อไปสู่ สองพัน subscribe นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ถุงแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย